ป๋าเฟรมไปตีหลี่ล่าสุดวันไหนนี่เป็นคำถามของจากพี่ยักษ์นะครับผมก็วันนั้นพี่ก็ไปกับผมนะครับ
วันนั้นพี่ก็ไปกับผมนะครับ
ผมก็มีพี่ยักษ์พี่แคทพี่แบงค์เกมนะครับไปตีหลี่กันวันนั้นนะครับผมแถว <laughs> พี่รู้จักกับสจได้ไงถ้าจะเล่าจริงๆอ่ะมันนานมากเลยทุกคนสุดท้ายเลย พี่เฟรมเคยชัก จริงหรือเปล่าเอางี้คุณดูเดี๋ยวกูเล่าประสบการณ์ตอนชักน้ำให้ดูได้ไหมเวลาผมชักไงรู้ไหม โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม90องศากันเดียวแล้วผมทุกคน อันนี้รถ
เพื่อ
ไม่ได้สตาร์ทนานแล้วนะครับผมมันวอดทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาทำ Q&A ใช่ไหมแพร
อืม
คือจะบอกเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ตอนนี้คือเราจะมาฉลอง 700,000 subscribe นะครับผมหลังจากที่เราฉลอง 600,000 sub ไปเมื่อ2เดือนแล้วถูกไหม
อืม
เราก็จะมาฉลอง 700,000 subscribe โดยการที่เราจะทำ Q&A แล้วเมื่อวานพี่โพสต์ไปแล้วมีคำถามมากมายกากายหลายคำถามมากเลยแพรโดยเฉพาะคำถามอะไรรู้ไหมพี่เฟรมแอบชักว่าวในห้องน้ำจริงหรือเปล่าครับ คือคำถามอื่นไม่มีเลยใช่ไหม
ชื่อ คำถามนี้ลือเรื่อง
มันลือมากเลยเอางี้งั้นเดี๋ยวพี่แพรนั่งเลยเดี๋ยวเราจัดโต๊ะนั่งเลยเดี๋ยววันนี้เราจะตอบทุกคอมเมนต์เลยโอเคไหม
เอาไม่ไปทำในบ้านเหรอ
ทำตรงนี้เลยแน่ๆมา
โอ้ร้อน
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เมื่อวาน Q&A พี่ประกาศถามไปแล้วนะครับผมว่ามีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พี่จะเลื่อนให้ดูฝั่งตรงนี้นะเลื่อนให้ดูแล้วเดี๋ยวจะตอบให้หมดเลยก็คำถามแรกเลยพี่แพรทำไมมือป๋าเฟรมชอบเป็นปลาหมึก ถามโดยพี่เต๋าคือผมบอกเลยนะครับพี่เต๋าคือผมไม่ได้เป็นปลาหมึกผมไม่ได้เลื้อยทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยป๋าเฟรมชอบแตะอ่างคนนู้นคนนี้คือมันไม่จริงนะครับพี่เฟรมแบบไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ถามว่ามือป๋าเฟรมเป็นปลาไหลมันก็ลื่นไปเรื่อยทุกคนแท้ มันได้แค่นี้มันไม่ได้มีเลยมากทุกคนอ่ะคำถามต่อไปนะครับผมป๋าเฟรมไปตีหลี่ล่าสุดวันไหนนี่เป็นคำถามของจากพี่ยักษ์นะครับผมก็คำถามนี้คือวันนั้นพี่ก็ไปกับผมนะครับ
วันนั้นพี่ก็ไปกับผมนะครับ
ผมก็มีพี่ยักษ์พี่แคทพี่แบงค์มีใครวะไอ้เกมนะครับไปตีหลี่กันวันนั้นนะครับผมแถว <laughs> ล้อเล่นทุกคนดูคำถามแต่คำถามดิทุกคนถามกันซะอย่างเงี้ยผมไม่เคยไปผมสาบานได้เลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูคำถามที่เป็นประโยชน์กันเลยดีกว่านะครับผมนะโอ้โหแม่งมันก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยอะแพรมันถามเนี่ยชักวันละกี่ครั้งครับป๋าพี่มีเมียน้อยวันกี่คนโอนให้เท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแต่ละคำนี่แบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยคือคุณไม่มีคำถามอื่นไหมแบบหงุดหงิดกูอยากต่อยกล้องว่ะสักทีได้ไหม นี่แตกซะดีไหมนี่อ่ะโอเคมาทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันดีกว่าก็เดี๋ยวดูก่อนอ่ะบางคนถามว่าพี่เฟรมจะซื้อพวก CC พันตอนไหนอันนี้คือผมจะบอกไปก่อนนะครับการที่เราจะซื้อพวก S พันพวก R1 อะไรเงี้ยคือผมเนี่ยหนึ่งเลยผมต้องจัดจ่ายแจงค่าเงินอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมมีภาระคือ1รถยนต์2มอไซค์ xmax แล้วก็คันของพี่แพรอีกแล้วก็ไหนจะค่าบ้านอีกนะครับผมทุกคนคือตอนนี้รายจ่ายพี่ก็พอเยอะพอสมควร มากกว่ารายรับคือตอนนี้รายรับของพี่คืออะไรบางคนถามอีกคำหนึ่งก็บอกเลยว่า YouTube เนี่ยเดือนนึงอ่ะพี่เนี่ยได้ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เองนะมันไม่ได้ได้เยอะเลยนะเว้ยทุกคนก็สำหรับใครที่อยากให้พี่ออกเนี่ยตอนนี้พี่ทำตามสัญญาไปแล้วว่าพี่ออก KR ไปแล้ว1อย่างนะผมก็คือ KR ตอนนี้คือปั้นอยู่แล้วเชื่อไหมว่าพี่มีแต่โครงกับอะไหล่พวกเบรกพวกอะไรเงี้ยหมดไป 40,000 แล้วว่าทุกคนก็ขอแบบว่าเป็นทีละ story แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจบ KR เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอะไรเนี่ยอ่ะคำถามนี้เลยกล้าท้าสจใส่เดี่ยวหรือเปล่าเขาเป็นพี่ผมนะครับทุกคนเขาจะไปใส่อะไรเขาว่าผมไม่ใส่เขาหรอกแหมอ่ะในอนาคตพี่เฟรมคิดว่าพี่เฟรมจะทำอะไรต่อนอกจาก YouTube อ่ะพี่จะบอกไปก่อนไปเลยนะครับผมสำหรับพี่จะทำนะก็คือพี่ตั้งใจว่าตอนแรกพี่จะเลี้ยงไก่กับแพรใช่ไหมจะเปิดฟาร์มไก่กับแพรแล้วก็จะมีธุรกิจกับพี่แบงค์นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือตอนนี้ผมลงทุนอยู่ลงทุนหุ้นอยู่นะครับผมแต่ว่าลงทุนไปไม่กี่บาทหรอกนะครับผมทุกคนก็พอเล่นพอเล่นนะทุกคนนะพวกอะไรนะบิตคอยใช่ไหมลงทุนไปอยู่นะครับทุกคนทีนี้ต่อไปพี่คิดจะซื้อรถอะไรอีกในอนาคตตอนนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยตอนนี้ผมก็มีทุกเวทแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือพวกบิ๊กไบค์
ซื้อรถยนต์
บิ๊กไบค์ยังไม่มีซื้อรถยนต์อะไรอ่ะเอางี้ทุกคนคือตอนเนี้ยผมตั้งใจว่าจะซื้อรถให้เมียสักคันหนึ่งอ่ะมีให้เลือกนะทุกคนอ่ะลองเลือกนะ
ไม่เขาจะเอา
อะไร อะไร
Audi หรือว่าจะเป็นอันผ่าไปเป็นรถครอบครัวเลยจบหรือว่าจะเป็น
ทุกคน
BMD ทุกคนช่วยเลือกหน่อย
ทุกคนลองเลือกมา3รุ่นนี้นะครับผม BM Alphard แล้วก็ Audi Audi นี่เป็นตัว R8 เนาะหรือเป็นตัวไหน
A ชอบ A5
A5 อ่ะลองคิดดูแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อไหร่พี่จะกลับวงการเกมผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับผมและผมก็จะไม่ลืมพวกไอ้คิงพวกไอ้มาลีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถามว่าเราไปบ้านนู้นน่ะเราก็ไปหาสู่อะไรเงี้ยถามว่าเล่นเกมกันไหมมันก็ไม่ค่อยเล่นเกม
ถามซิว่าทุกวันนี้เล่นไหมก็เล่นอยู่นอนตีสองตีสาม
เล่นนะผมก็เล่นเกมอยู่ข้างบนนะบางครั้งเข้าเทปไปคุยกับพวกมันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพวกไอ้ตั้มกับไอ้ต้าเนี่ยมันชอบเล่นพวก GTA ก็เข้าไปป่วนบ้างอะไรบ้างก็ยังเล่นกันเหมือนเดิมนะครับต่อไปรถคันไหนแรงที่สุดตั้งแต่พี่ขับมาครับตั้งแต่พี่ขับมาพี่ว่าจะเป็นเขียวอีนะแต่ถ้าเป็นรถพี่เองก็พี่ว่าอีส้มมันแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้คือรถผมยังมีเวทเล็กๆอยู่ตอนนี้เดี๋ยวขึ้น xmax ขึ้นลูกใหม่นะครับน่าจะไม่เกิน82นะแล้วก็ เดี๋ยวดูคำถามก่อนนะป๋าจะมีลูกตอนไหนมาแข่งกับเปอร์โยลูกสจครับผมบอกไว้ก่อนเลยผม plan มีลูกนะครับผมตอนนี้คือผมกะว่าให้เปอร์โยโตสัก3ขวบก่อนแบบว่าช่วยกันเลี้ยงก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว
ประโยชน์จะได้เลี้ยงน้องได้
รอดูทางบ้านก่อนว่าทางวงทางบ้านเนี่ยเขาแบบว่าคือว่างมาช่วยเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าจะให้แม่พี่แพรมาก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีตอนไหนแต่ว่าแผนแต่งงานนี้บอกไว้เลยว่าจะมีแผนเป็นสิ้นปีนี้เราจะแต่งงานนะครับนะแล้วก็KR ลูกอะไรสีอะไรสัตว์ประมาณไหนคือบอกเลยว่านานอยู่ของมันนานนะครับปั้นอะไรนะปั้น KR หมดกี่แสนก็กำเงินตอนนี้คือกำเงินอะไรแต่ง 6 ใช่เตรียมงบไปเลยโอ๊ยอนุมัติเหรอสุดยอดครับ
KR กำเงินไว้เลย150,000ทุกคนเตรียมงบไว้เลย หมายถึงบอกคนดูให้เตรียมงบไว้ถ้าอยากทำ
พี่แพรทุกคนครับพี่แพร 150,000ใครอยากให้ผมเตรียมงบคิดมาเลยกดไลค์มาเลย
ไม่ให้แกทำ เขาจะให้แกเงินติดบัญชี10,000 พอ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบางคนถามว่าพวกรถต่างๆที่อยู่ไหนนี่ดูข้างหลังครับนี่ก็มีฟ้าครึ้มมีพวกรถต่างๆอยู่ในน้องดงน้องแดงอยู่นี่พวกรถอะไรวะวิบากก็อยู่นี่ของเกงก็อยู่นี่นะครับนะอยู่นี่หมดเลยนะแล้วก็รถคันไหนที่ป๋าเฟรมเสียเงินมากที่สุดตอนแรกก็เป็นอีส้มๆปั้นไปหมดรวมแล้วเราทำอะไรของพี่ฮู้เลยนะ100,000ตอนนี้คือหมดเยอะสุดคือน้องส้มๆหมดไป100,000นะครับผมแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังขับไม่ได้เพราะว่าในโตมันกดไม่ติดนะครับเพราะว่ามันเป็นเราทำจานไฟใหม่เดี๋ยวก็ต้องรอลงไปหาพี่ฮู้แล้วก็ทำใหม่นะครับนะต่อไปอะไรเนี่ย
อือหือ
พี่แพรอยากคิดตัวเล็กไหมมีแน่นอนพี่มีแผนจะซื้อรถคันใหม่ก็ต้องดูก่อนนะครับ
ซื้ออีกแล้วทุกคนอย่าให้มันซื้อเยอะเลยรำคาญ
ต้องดูก่อนเพราะว่าตอนนี้รถเรามันก็มีทุกเวทแล้วอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าจะซื้อเวทไหนนะครับ แล้วอะไรอีกพี่ไม่ทำดีมแล้วเหรอครับนี่ครับน้องๆบอกก่อนเลยนี่ดีมอยู่นี่ครับผม
ดีมเหลือแต่โครง
ดีมอยู่นี่ ยังติดอยู่ยังอยู่นี่นะครับผมบางคนถามว่าทำไมพี่ยังไม่เอาไปออกไปขับเลยเพราะว่าเราไล่ทีละ story ไงเวลาไปทำอะไรเนี่ยมันต้องทำพร้อมกันด้วยถ้าสมมติว่าเราทำแบบว่าทีเดียวหลายคันเนี่ยพี่แบงค์แกจะงงและคนทำก็มีคนเดียวแต่บอกไว้เลยว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าจะทำรถเองสักคันนึงแบบว่าคือกะว่าจะประกอบ xmax เองเพราะว่าเดี๋ยวของมาผมก็จะประกอบเองประกอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้พี่แบงค์ช่วยเช็คเพราะว่าบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ลองทำรถเองปั้นรถเองสักคันนึงคือใจผมคิดไว้แล้วนะว่าอยากจะปั้น KR อยากจะแบบว่าอยากจะทำเองอยากลองทำเครื่องแบบแงะแงะอะไรเองดูแล้วแต่น้องๆดูนะตอนนี้คือพี่อยู่ในหมู่บ้านเว้ยและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะไล่ KR น้องๆเห็นไหมบิดแม่งเสียงโคตรดังเลยปั้นปั้นปั้นกว่าจะไล่อะไรอย่างเงี้ยคือเสียงมันดังแล้วผมอยู่ในหมู่บ้านมันก็อาจจะไม่ได้นะผมเพราะว่าเกรงใจคนทางบ้านเขาไปบ้านพี่แบงค์เนี่ยเดี๋ยวมันเหม็นน้ำมันลูกเขาก็มีลูกมันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปเมื่อไหร่พี่เฟรมจะจัดลูก76 76ลูกอะไรวะ xmax เหรอโอ้ผมไม่จัดนะครับผมจัดใหญ่กว่านั้นนะจัดใหญ่กว่านั้นพี่มีเงินในบัญชีกี่บาทแล้วเงินในบัญชีเนี่ยมีไม่เยอะทุกคนเข้าใจไหมมีประมาณแสนสองแสนนะเอาไว้โปะบ้านอ่ะเอาไว้โปะรถโปะบ้านอ่ะทุกคนคือเข้าใจไหมเงินมันก็มาเรื่อยๆอ่ะเข้าใจไหมน้องเงินมาเรื่อยๆเงินก็ออกไปหนึ่งเลยคือเงินที่ออกไปนะคือเงินเนี่ยแต่งรถให้น้องๆดูเลยแหละบางครั้งแบบว่าก็แต่งไปหมดไปแล้วก็ทำงานก็อย่างน้องๆเห็นไหมช่วงนี้พี่ลงคลิปทุกวันคือพี่เนี่ยอยากแต่งรถให้น้องดูแล้วก็อยากทำคลิปให้น้องๆลงดูทุกวันเพราะว่าคนหลายคนเนี่ยขอมานานว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เห็นลงคลิปบ่อยๆเหมือนพี่แบงค์เลยอะไรเนี่ยช่วงนี้พี่ก็จัดให้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกดเข้ามาดูด้วยสำหรับใครที่ไม่แจ้งเตือนกดเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่มันก็จะขึ้นมาให้นะครับทุกคนอ่ะต่อไปนะครับผมนะน้องสายหมอกแรงถึงไหนแล้วพวก57เลยครับพวก57ตอนนี้ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้น้องสายหมอกนะครับผมก็แรงไปถึง100ตอนแรก 157G ตอนนี้มันเหลือ 154 นะครับพี่แบงค์ขับเองก็ 155 ประมาณนี้นะโลนึงแต่ว่าคือโปรเจกต์คันแดงไอ้คัน57เนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์สยองขวัญอยู่เนี่ยผมเพราะว่ามันอาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรที่มันอยู่ข้างใน นะมันมีอยู่ใต้ยูบอลอะไรประมาณนี้ก็รอติดตามชมเอาละกันนะครับน้องๆมาต่อไปพี่เคยขับลูกอะไรใหญ่สุดก็66แหละครับทุกคน66กับ xmax อะไรเงี้ยไล่ข้างมันก็ใหญ่เนาะแต่66อะใหญ่สุดก็เคยขับก็สนุกอยู่นะต่อไปบางคนถามว่าอ้าวพี่รู้จักกับสจได้ไงเดี๋ยวคือเอางี้ไหมทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบว่าเล่าประสบการณ์รู้จักกับสจไหมใครอยากให้ทำนะครับผมกดบวก10มาแล้วบอกว่าพี่เฟรมครับช่วยทำคลิปเล่าประสบการณ์ตอนรู้จักกับพี่แบงค์หน่อยเพราะว่าถ้าจะเล่าจริงๆอ่ะมันนานมากเลยนะทุกคนคือผมยังไม่เคยเล่านะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้เล่ากดบวก10มาแล้วกดไลค์คลิปนี้มาเยอะเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะต่อไปนะครับพี่เด็กพี่เยอะไหมครับโอ้โหอะไรเนี่ยแต่ละคำถามดูดิมันดูแต่ละคำถามดิครับน้องๆเอาหมดแล้วปะเนี่ยพี่รู้จักพี่แบงค์ได้ไงก็ประมาณนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยแล้วก็คำถามที่แบบว่าพี่แต่งใช้ลูกอะไรใช้วาล์วอะไรทำเครื่องไงคือตอนนี้พี่แบงค์เนี่ยเขาเป็นคนทำเครื่องนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้วาล์วอะไรเพราะว่าส่วนมากเขาสั่งมาจากช่างต่างๆแหละคันไหนก็เวลาผมทำรถกันเสร็จเนี่ยผมก็จะบอกว่าใช้ของช่างไหนช่างไหนอะไรน้องๆก็ลองไปถามกับช่างเอาเองเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะพี่แบงค์เขาเป็นคนเซ็ตรถให้นะพี่เคยนอกใจพี่แพรไหมผมก็ตอบไปแล้วนะว่าเคยนอกใจอยู่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับทุกคนเคยนอกใจแต่ว่าเขาเรียกว่าหลงผิดหลงผิดแต่ไม่ได้แบบไปไกลอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็คำถามต่อไปอะไรพวกนี้บ้านผมอยู่แถวไหนอะไรอย่างงี้ผมก็อยู่แถวบ้านพี่แบงค์ครับส่วนบ้านเกิดก็อยู่แถวหนองแคนะครับใครๆก็อาจจะรู้กันรีวิวรถให้ดูหน่อยรถคันนู้นคันนี้อะไรเงี้ยคือรถเนี่ยผมก็รีวิวไปแทบทุกคันแล้วนะเหลือแต่ xmax เพราะว่า xmax ผมยังแต่งไม่เสร็จแล้วก็ KR เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาประกอบให้ดูแล้วทำเป็น story ดูว่าผมเนี่ยจัดอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะไปประกอบที่บ้านพี่แบงค์นะแล้วก็อะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะออก R1 โอ้โหเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนออก R1 พี่แฟนมาเลยกี่ครั้งสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะบางคนบอกว่าอยากให้พี่แบงค์พูดตรงพูดใต้อะไรอย่างงี้ KR ทำ step อะไรอ่ะ KR ทำ step อะไร KR ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะทำ step เป็น step 59มั้ง59คาบูเปิดนะครับแต่ว่าช่างเนี่ยผมยังไม่รู้เลยแต่ถ้าน้องๆรู้เนี่ยว่าอยากให้ผมทำช่างไหนเนี่ยบอกเลยตอนแรกผมตั้งใจว่าทำกับพี่แบงค์แต่ว่าพี่แบงค์เนี่ยแกเขาไม่ทำนะครับแล้วก็มีผมมีคนนึงเล็งไว้แล้วอยากให้ทำอยู่แบบว่าตอนแรกอะกะพี่แบงค์บอกว่าให้ไปทำกับช่างแอร์แต่ทีเนี้ยคือผมบอกว่าถ้าไปทำกับช่างแอร์เดี๋ยวคนดูจะบอกอีกว่าเฮ้ยพี่ทำกับช่างแอร์อีกแล้วเหรอพี่แบงค์ก็ทำกับช่างแอร์แล้วพี่จะเอามาแข่งกันเพื่อผมก็เลยมีไอเดียว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำกับช่างอื่นแล้วเราอ่ะจะมาขิงใส่พี่แบงค์ไว้ว่าเราเดี๋ยวทำคนละช่างกันแล้วมาใส่กันดีกว่าเพราะว่าผมนั่นนึกถึงสมัยก่อนมากเลยที่เราทำกันใช่ไหมคนดูว่าเราทำอีน้องแดงเนี่ยอีน้องแดงที่เนี่ยใช่ไหมว่าเฮ้ยทำคนละช่างมาทำกับช่างโตยมาเจอเนี่ยคือบอกเลยว่าไอสัตว์โนเนียอินเดียในปานโคตรมันแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ทุกคนแบบว่าข้องใจมากเลยว่าพี่เฟรมพี่อ่ะเคยแบบว่าเคยแดกพี่แบงค์มั่งไหมครับอ่ะผมบอกก่อนเลยนะคือผมเนี่ยเคยแดกพี่แบงค์มาแรกๆมาช่วงแรกนะผมมาสู้กับเขาเนี่ยวันแรกที่ไม่ถ่ายคลิปนะอ่ะผมพูดตรงนี้เลยวันแรกที่ไม่ถ่ายคลิปที่เอาอีแดงมาลงมาครั้งแรกมาบวก PCX อ่ะวันแรกอ่ะผมแดกและวันต่อไปผมก็โดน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 ทีนี้พี่แบงค์เขาก็เลยกล่าวว่ามาเปลี่ยนน้ำมันใหม่แล้วก็มาทำเกียร์4ผมมันชอบตบเองแล้วมันโดนแดกไงทีนี้พอมาแดกปุ๊บแดกครั้งเดียวนะแดกครั้งเดียวปุ๊บเราก็เปลี่ยนเวทพี่แบงค์ก็ไปเอา PCX ไปทำใหม่นะครับเอา PCX ไปทำใหม่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอา เอา M100 บัก M100 บัก M100 มาผมก็โดนแต่พอทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งวันนั้นพี่แบงค์เขาอยากลงสเตอร์ปุ๊บผมแดกปั๊บแดกได้ครั้งเดียวนะแดกครั้งเดียวที่คุยกับลูกบวช แดกเสร็จคุยลูกบอกแดกเสร็จก็หมดแล้วแล้วก็จะมาแดกอะไรอีกนะแดก57 57แรกๆคือผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยรถผมเวลาผมทำบ้านรถนะคือรถผมมันจะสภาพแม่งสมบูรณ์ที่สุดแล้วคือเวลาทำมาเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งได้เลยอ่ะพอวิ่งเสร็จปุ๊บก็แดกเข้าช่วงแรกๆแดกช่วงแรกหลังๆมาตอนเนี้ยโดนแล้วปกติแล้วก็จะมีเวลาไปเล่นนะช่วงนี้นะ57สมมติ57นะก็จะมีพี่แบงค์มีพี่มีเกมที่เรียงรถกันนะแบบว่าแดกไล่กันแต่พอทีเนี้ยพอเวลาพี่แบงค์ทำเนี่ยคือเขาจะทำแบบว่าใครที่แดกแล้วก็คือให้แดกไปก่อนแล้วก็ทำอีกคันหนึ่งให้มันแดกอีกคันหนึ่งใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยพี่แบงค์ทำแดกของผมเสร็จปุ๊บก็มาทำของเกมพอทำของเกมเสร็จปุ๊บแม่งแดกหมดแก๊งเลยเหี้ยแดกพี่แบงค์แดกผมทีเนี้ยตอนเนี้ยผมล้างท้ายสุดแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างเราก็จะไปทำเนี่ยคันนี้ใหม่อีกทีนึงนะครับให้มันเจ๋งๆนะต่อไปคำถามสุดท้ายเลยไอ้คำถามแบบว่า พี่เฟรมเคยชัก จริงหรือเปล่าเอางี้คนดูเดี๋ยวกูเล่าประสบการณ์ตอนชักน้ำให้ดูได้ไหมใครอยากฟังมั่งกดไลค์คลิปนี้มาให้ถึง 5,000 ไลค์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยว่าทำไมเนี่ยกูถึงต้องชักด้วยแม่งถามกูจังเลยใครอยากรู้ไหมใครอยากรู้กดไลค์มาเลยแล้วก็นี่เลยนี่เวลาผมชักไงรู้ไหมนี่ปกติผมยืนใช่ไหมผมแพงทีอย่างนี้ดูก่อนปึ๊บแล้วก็สาว สาวโอ้หัวติดงี้นะสาวพบเหี้ยถามมาจังเลยสัตว์เลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็เป็น Q&A สั้นๆบางคนก็ถามไม่ค่อยจะแบบว่ามันไม่คำถามมันซ้ำๆอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็วนๆกันอยู่ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยคือใครถามอะไรมาผมก็ส่วนมากก็จะทำคลิปตอบคลิปตอบคลิปตอบอะไรประมาณนี้ใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกก็ลองถามมาได้เลยเพราะว่าคำถามนี้ก็ตอบมาหลายรอบแล้วคือแบบว่าคือถามผม100,000ผมจะทำทีนึงนะก็ตอบหมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมต้องมาขอบคุณพวกคนทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมที่กด subscribe ให้ผมทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับก็มาเป็นจะเป็น King Soyer นะครับผมแล้วก็พวกแก๊งมันนะพวกหยกพวกเปียกพวกนัทอะไรอย่างนี้แล้วก็มาลีสวยมากนะครับผมนะแก๊งสวยมากนะแล้วก็พวกปาล์มอะไรอย่างนี้เราก็มาเล่นกันแล้วพวกไอพงไอภูมิที่มันเคยทำไมพี่มันแล้วก็คนต่างๆแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยเนี่ยพี่ชายสุดรักของผมพี่แบงค์นะครับผมถ้าไม่มีพี่แบงค์วันนั้นกันก็ผมไม่มีบ้านผมในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณพี่แบงค์นะครับผมว่าเนี่ยที่พี่แบงค์ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้ผมก็รักพี่ชายคนนี้ผมมากนะครับผมแล้วก็พวกพี่ยงพี่ยักษ์พี่เต๋าอะไรอย่างนี้เราก็เคยเจอมานานแล้วนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำให้ผมสู้ต่อไปนะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่กำลังย่อท้ออยู่ก็พยายามสู้เข้านะครับผมอย่าไปย่อท้อกับชีวิตนะครับผมขอให้ทุกคนมีกำลังใจคือตอนนี้ผมเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ท้อนะท้อในเรื่องนึงคือตอนนี้ยอดวิวผมตกคือตอนนั้นผมบินไป7วันแล้วคือยอดวิวมันตกเหมือนว่ามันโดนปิดกั้นอ่ะบางคนแบบว่าสมมตินะไอเกตเนี่ยมันติดตามช่องผมใช่ไหมคือผมลงคลิปไป4มันเพิ่งเด้งอ่ะมันเพิ่งเด้งย้อนหลังเด้งย้อนหลังอะไรเงี้ยแล้วคลิปผมก็วิวจะขึ้นย้อนหลังอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ชอบผมจริงก็อย่าลืมฝากแชร์ด้วยฝากบอกด้วยว่าพี่เพมันโดนปิดกั้นอยู่อะไรเงี้ยใครที่ไม่เห็นก็เลิกกดติดตามแล้วกดใหม่เอาละกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม see you again goodbye อย่าลืมแอปไปเล่นเกมที่ด้านล่างด้วยแล้วขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ผม Q&A วันนี้ก็ต้องขอจบไปอาจจะนานหน่อยแต่ก็ทนดูแล้วกันเพราะว่าน้องๆจะได้รับรู้ทุกเรื่องของพี่นะอย่าลืมอยากฟังเล่าประสบการณ์ของแบงค์กดไลค์มาอย่าลืมอยากฟังกูชักไงกดไลค์มาแม่งเอ้ย